Application ที่ต้องมีติดเครื่องก่อนเดินทางไปประเทศจีนมีอะไรบ้างไปดูกัน แอปแรกก็คือ WeChat ค่ะ แอปนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะก่อนที่เราจะเดินทางไปประเทศจีน เราจะต้องยืนยันตัวตนโดยใช้ Application นี้สแกนที่สนามบินก่อนนะคะ แต่ว่ามีข้อสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การที่เราจะสามารถสมัครแอปนี้ได้นะคะ เราจะต้องให้เพื่อนที่ใช้แอปนี้ช่วยยืนยันตัวตนก่อนค่ะ ถึงจะใช้ได้ แอปที่ 2 ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนะคะ นั่นก็คือ Baidu translate ค่ะ หรือที่เรียกว่า 百度翻译 แอปนี้นะคะ ใช้ translate ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นจากภาษาจีนไปเป็นภาษาอังกฤษ หรือจะ translate รูปภาพ หรือเราจะพูดแล้วก็ translate ไปด้วยก็ได้นะคะสำคัญมากๆสำหรับคนที่ภาษาจีนไม่แข็งแรงนะคะ แอปที่ 3 ก็คือ 百度地图 หรือ Baidu map นั่นเองนะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับดูเลยนะคะ ว่าเราอยากจะไปเที่ยวสถานที่เที่ยวตรงไหนยังไงไปยังไง สามารถบอกได้หมดเลยค่ะ แอปสุดท้ายก็คือ VPN นั่นเองค่ะ อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะ โดยเฉพาะสายโซเชียลนะคะ ไม่งั้นน่ะโหลดดูอะไรไม่ได้เลย ครบแล้วนะคะ แอปสำคัญที่จะต้องมีก่อนเดินทางไปจีน หากชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจและกด follow เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ